เจ๋งจัมโบ้ โอ้ คอกไงที่นะ อืม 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 ใหญ่กะ ขึ้นมา อืมเจ๋งจัมโบ้ โอ้ โอ้ อืมหืมตอนนี้ไซส์สวย ตอนนี้ไซส์สวย ตอนนี้ไซส์สี่มีแน่นอน อืม HAZONFIGHTER นะครับ เปิดเบรกก่อน อย่าฝืนมันนะ
ไอ้เจ๋งวัดสักโอ้โหผมไม่กลัวเลยอะ
ไปหา
ปิดมีนขนาดเลย
เดี๋ยวไปไปกำจะไปกำ เอา ให้พยายามตึงๆไว้ HAZONFIGHTER ครับ กับไอ้เจ๋งจัมโบ้นะครับ งัดขึ้นมา เรียบร้อยตัวนี้ มาครับเพื่อนๆ ชะโดแม่คอกนะครับ นี่ เหยื่อยางนะครับไอ้เจ๋งจัมโบ้นะครับนี่ ตัวเบ็ดหกโอนะครับ นี่ โอ้โหแม่คอกไซส์สวยมากตัวนี้ ฝากไว้เลยครับเหยื่อยางไอ้เจ๋งครับแล้วก็คันที่ใช้วันนี้นะครับทุกคน นี่ครับเพื่อนๆ คันที่ผมเอามาทดสอบวันนี้นะครับเอามางัดโหดๆก็นี่ครับ ฮาซอนนะครับไฟเตอร์นะครับเวทสิบยี่สิบนะครับ นี่ HAZONFIGHTER ครับตัวนี้ Power Lift นี่โหดๆนะครับงานคอกงานชะโดไม่ต้องห่วงครับตัวนี้ ฝากไว้ด้วยครับผม